แน่นอนนี่คือบทพูดสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 800 คำเกี่ยวกับการรีวิวสเปคและคุณสมบัติของ Modern Combat ปี 2025 พร้อมแนะนำช่อง SB Luxury Auto ที่จุดเริ่มต้นและกระตุ้นให้กดติดตามตอนท้าย ไม่มีหัวข้อไม่มีคำคม ยินดีต้อนรับสู่ SB Luxury Auto ช่องที่นำเสนอรีวิวและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับยานยนต์ระดับสูง เทคโนโลยีการทหารและนวัตกรรมจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับ Modern Combat ปี 2025 ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนโฉมหน้าขององค์การสู้รบในสนามรบยุคใหม่ ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีล้ำสมัยและโครงสร้างที่ผ่านการพัฒนาให้เหมาะสมกับทุกภารกิจ มาดูกันว่ามีอะไรที่ทำให้โมเดลนี้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องจักรสงครามที่โลกจับตามองมากที่สุด Modern Combat 2025 ถูกพัฒนาด้วยการเน้นความคล่องตัว ความทนทานและความแม่นยำในการโจมตีมันได้รับการออกแบบใหม่ทั้งระบบ ตั้งแต่โครงสร้างภายนอกที่ใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ไปจนถึงระบบอาวุธที่สามารถปรับแต่งได้ตามลักษณะภารกิจ ตัวเครื่องมีความสามารถในการพรางตัวสูงและสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืนในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าหรือเขตเมืองก็ตาม จุดเด่นด้านสมรรถนะของ Modern Combat 2025 คือระบบขับเคลื่อนที่ได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มรูปแบบ พร้อมกับระบบควบคุมแบบดิจิทัลที่เชื่อมต่อกับระบบ AI อัตโนมัติช่วยในการตัดสินใจวิเคราะห์เป้าหมายและตรวจจับภัยคุกคามได้ในระดับวินาที อาวุธที่ติดตั้งมากับตัวเครื่องนั้นมีทั้งมิสไซล์นำวิถี ปืนกลอัตโนมัติและระบบต่อต้านอากาศยานโดยทั้งหมดสามารถสั่งการผ่านจอควบคุมจากระยะไกลหรือผ่านนักบินภาคพื้นดินที่ควบคุมจากศูนย์บัญชาการ ภายนอกของ Modern Combat 2025 ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมีรูปลักษณ์ที่ผสมผสานระหว่างการออกแบบเพื่อการพรางตัวและการสร้างแรงขู่ต่อศัตรู สีและลวดลายสามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้อย่างแนบเนียน รวมถึงล้อระบบกันสะเทือนและฐานล่างที่สามารถใช้งานได้หลากหลายทั้งบนพื้นผิวขรุขระและบนทางเรียบ จุดประกอบต่างๆ ถูกจัดวางอย่างลงตัวเพื่อให้การซ่อมบำรุงและการติดตั้งอุปกรณ์เสริมเป็นเรื่องง่าย ภายในห้องควบคุมหรือศูนย์สั่งการได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน ด้วยจอภาพแบบสัมผัสที่แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ รวมถึงระบบสื่อสารขั้นสูงที่สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยภาคพื้นดินและอากาศแบบไร้รอยต่อ ที่นั่งสำหรับนักบินหรือผู้ควบคุมเป็นแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อความสะดวกในระยะเวลาการปฏิบัติงานที่ยาวนาน บรรยากาศภายในได้รับการปรับให้มีแสงน้อยและเน้นการแสดงผลของแผงควบคุมเพื่อช่วยในการโฟกัสระหว่างปฏิบัติภารกิจ ฟีเจอร์พิเศษที่น่าสนใจคือระบบพลังงานสำรองและการป้องกันตัวเอง ซึ่งรวมถึงการยิงควันพรางตัวระบบต้านสัญญาณรบกวนและระบบตรวจจับคลื่นความร้อนรอบตัว เพื่อเพิ่มความอยู่รอดในการปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนแบบอัตโนมัติที่ทำให้เครื่องสามารถปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้นโดยไม่เกิดปัญหาความร้อนสะสม อีกหนึ่งจุดแข็งที่น่ากล่าวถึงคือการออกแบบที่คำนึงถึงการทำงานร่วมกันกับหน่วยรบต่างๆ Modern Combat 2025 สามารถประสานงานกับยานพาหนะทางอากาศและทางบกอื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลความเร็วสูง ทำให้การวางแผนกลยุทธ์และการตอบโต้ศัตรูเป็นไปอย่างทันทีและแม่นยำ สุดท้ายนี้เราขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมหากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้และอยากติดตามรีวิวและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับยานพาหนะล้ำยุค เทคโนโลยีการทหารและนวัตกรรมจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่อง SB Luxury Auto ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆขอบคุณครับ ถ้าคุณต้องการเวอร์ชั่นย่อ 1 นาที หรือสคริปต์เสียงประกอบด้วยบอกได้เลยครับ